สวัสดีม สามทับหนึ่งนะคะ วันนี้วันที่ สิบเจ็ด กันยายนนะคะ คาบนี้เป็นคาบที่ให้ทุกคนดูคลิปแล้วก็จดลงสมุดนะคะ เนื่องจากติดภารกิจจะไม่ได้สอนสดนะคะ ล่าสุดครูสอนเรื่องอะไรไปนะคะ ล่าสุดครูสอนให้ม สามทับหนึ่งหาคำตอบของอสมการ ซึ่งในการหาคำตอบของอสมการก็คล้ายคลึงกับการหาคำตอบของสมการนะคะ เราจะใช้สมบัติก็ได้หรือเราจะใช้วิธีลัดที่เกิดจากการใช้สมบัติก็ได้นะคะ ซึ่งครูแนะนำให้ใช้สมบัติเลย ทีนี้ในการหาคำตอบของอสมการที่ครูสอนผ่านมา หลักการง่ายๆก็คือเมื่อได้โจทย์มาแล้วนะคะ ให้จัดรูปอสมการด้วยการย้ายข้างตัวเลขให้เหลือแต่ตัวแปรแล้วก็จะได้คำตอบ ทีนี้ในการย้ายข้างตัวเลขก็เหมือนสมการคือว่าจากบวกย้ายไปลบจากลบย้ายไปบวกจากคูณย้ายไปหารจากหารย้ายไปคูณนะคะ วิธีการเดียวกับอสมเอ่อวิธีการเดียวกับสมการเลย แต่ทุกครั้งที่ย้ายจำนวนไปบวกหรือลบในประโยคอสมการ ทุกคนจะต้องตั้งสติเสมอนะคะว่าในการแก้อสมการ ดูที่หน้าจอนะคะ ในการแก้อสมการถ้าย้ายตัวเลขไปบวกหรือลบอย่างใดอย่างหนึ่ง เครื่องหมายอสมการจะคงเดิม อันนี้ไม่มีปัญหาอะไร แต่ในทาง แต่ในกรณีที่ ในการแก้อสมการ ถ้านักเรียนย้ายตัวเลขไปคูณหรือหารอย่างใดอย่างหนึ่ง เครื่องหมายอสมการจะคงเดิม เมื่อจำนวนที่ย้ายไปเป็นบวก แต่เครื่องหมายอสมการจะเปลี่ยนเป็นตรงข้ามเมื่อจำนวนที่ย้ายไปเป็นลบนะคะ แล้วก็ก่อนหน้านี้ที่ครูสอนไปก็จะเป็นโจทย์ที่ย้ายข้างตัวเลขหนึ่งครั้งและนักเรียนได้คำตอบเลยสำหรับคลิปนี้ จะเป็นโจทย์ที่ซับซ้อนขึ้นนะคะ ทุกคนดูในหน้าจอตอนนี้ค่ะ ตอนนี้ที่หน้าจอเป็นตัวอย่างที่แปดนะคะ ตัวอย่างที่แปด ตัวอย่างที่แปดให้นักเรียนแก้อสมการ หกเอ็กซ์ ลบห้า มากกว่า สิบสาม พร้อมทั้งเขียนกราฟแสดงคำตอบค่ะ พร้อมทั้งเขียนกราฟแสดงคำตอบนะคะ อ่ะเรามาดูกันค่ะ เริ่มต้นทำโดย จากให้นักเรียนลอกโจทย์ลงมา โจทย์คือ หก คูณ x ลบห้า แล้วก็มากกว่า ส สิบสาม คำตอบของอสมการก็คือจำนวนที่แทน x แล้วจริงใช่ไหมคะ ครูให้นักเรียนจับหลักการดังนี้ x หมายถึงคำตอบ ให้นักเรียนย้ายตัวเลขที่อยู่กับ x ไปทางอีกฝั่งหนึ่งของประโยคอสมการ ตอนนี้มีเลขหกคูณอยู่กับ x แล้วก็เลขห้าซึ่งลบอยู่ ให้นักเรียนย้ายตัวเลขทีละหนึ่งตัว ครั้งละหนึ่งตัวย้ายไป แล้วจะได้คำตอบ แปลว่าข้อนี้ในการหาคำตอบนักเรียนจะต้องย้ายเลขห้า หนึ่งครั้งนะคะ แล้วก็ย้ายเลขหกอีกหนึ่งครั้งรวมก่อนที่นักเรียนจะได้คำตอบต้องจัดรูปหรือย้ายตัวเลขกันใหม่ รวมแล้วสองครั้งนะคะ เพื่อจะได้คำตอบของข้อนี้ โอเคไหมคะ อันนี้พูดแบบบ้านๆให้ทุกคนจับหลักได้ เพราะฉะนั้นในการทำบรรทัดที่สองเราจะได้อะไร ทีนี้ในการย้ายนักเรียนจะย้ายหกก่อนหรือห้าก่อนก็ได้ แต่ โดยปกตินะคะ จะย้ายตัวเลขที่อยู่ไกลตัวแปรก่อนคือเลขห้า เอาละค่ะ แปลว่านักเรียนต้องย้ายห้าจากทางซ้ายมายังทางขวา ซึ่งจากเดิมห้าเป็นลบ ดังนั้นเมื่อย้ายแล้วจะกลายเป็นบวก กลายเป็นสิบสามบวกห้านะคะ ทางซ้ายจะเหลือ หกเอ็กซ์ ต่อไปถามว่าเครื่องหมายคงเดิมหรือไม่ ย้อนกลับไปดูข้อความค่ะ หากย้ายไปบวกหรือลบอย่างใดอย่างหนึ่ง เครื่องหมายจะคงเดิมเสมอนะคะ เครื่องหมายจะยังคงเป็นมากกว่าเหมือนโจทย์เหมือนเดิม เพราะฉะนั้นในบรรทัดที่สาม นักเรียนจะได้ว่า หกเอ็กซ์ ทางซ้ายมากกว่า สิบแปด ค่ะ สิบสามบวกห้าเป็น สิบแปด ต่อไปจะพบว่ายังไม่ได้คำตอบ เนื่องจากยังมี หก คูณตัวแปร x จะต้องย้าย หก อีกหนึ่งครั้งนะคะ ในการย้ายให้พิจารณาก่อนว่า หก นั้นคูณ x อยู่ย้ายไปจึงจะกลายเป็นหาร จะได้เป็น สิบแปด หาร หก แล้วทางซ้ายจะเหลือ x ค่ะต่อไปคิดต่อว่าเครื่องหมายจะคงเดิมหรือจะเปลี่ยนไป จำนวนที่ย้ายไปตอนนี้ย้ายมาหารคือเลขหก ซึ่งเลขหกเป็น จำนวนบวก ย้อนกลับไปดูข้อความค่ะ หากย้ายจำนวนบวกไปคูณหรือหาร เครื่องหมายคงเดิมเช่นเดียวกัน เพราะฉะนั้นข้อนี้จะได้เป็น x มากกว่า สิบแปด หาร หก ได้สามค่ะ สิบแปด หาร หก ได้สาม เพราะฉะนั้นคำตอบของข้อนี้คือ x มากกว่า สามเห็นไหมคะว่าก่อนที่เราจะได้คำตอบว่า x มากกว่าสาม นักเรียนจะต้องทำการย้ายตัวเลขถึงสองครั้งในโจทย์ข้อนี้นะคะอ่าถ้าตอบในรูปข้อความ ก็ให้เปลี่ยนตัวแปรเป็นคำว่าจำนวนจริงทุกจำนวนค่ะ จำนวนจริงทุกจำนวนที่ มากกว่า สาม นั่นเอง ตามประโยคสัญลักษณ์เลยนะคะ เปลี่ยน x เป็นคำว่าจำนวนจริงทุกจำนวนที่ถัดไปก็จะเป็น สัญลักษณ์มากกว่า สาม และสุดท้ายนะคะ สุดท้าย ขออนุญาตเขียนต่อด้านบนนะคะ จะได้เห็นชัดๆ สุดท้ายตามคำสั่งในโจทย์ให้เขียนกราฟแสดงคำตอบ เราจะได้กราฟ ดังนี้ค่ะ กราฟแสดงคำตอบก็คือเส้นจำนวนที่พวกเรารู้จัก ในการวาดเส้นจำนวนอันดับแรกลากเส้นตรงในแนวนอนหนึ่งเส้น เขียนลูกศรทางซ้ายขวา หลังจากนั้นแบ่งเส้นตรงออกเป็นช่องหลายๆช่องที่เท่าๆกันค่ะ ตามนี้นะคะ และให้นักเรียนเขียนตัวเลขตรงตำแหน่งที่ขีดในเส้นจำนวน ซึ่ง อย่างน้อยๆนะคะ ในขีดเหล่านั้นจะต้องมีเลขสามปรากฏอยู่ เพราะ เพราะในคำตอบแสดงเลขสามด้วยเห็นไหมคะ ทีนี้ในการเขียนเลขแล้วแต่นักเรียนว่าจะเขียนอย่างไร เช่น ตรงกลางเขียนเลขศูนย์ ทางขวาเขียนเลขสาม อย่างนี้แปลว่าหนึ่งช่องเพิ่มขึ้นทีละสาม แปลว่าถัดจากสามไปทางขวาต้องเป็นหก แล้วก็ต้องเป็นเก้าค่ะ ต่อไปทางซ้ายของเลขศูนย์ก็จะเป็นจำนวนตรงข้ามคือจำนวนลบ นั่นคือลบสามและลบหก เขียนพอประมาณนะคะ เขียนพอประมาณ ต่อไปเราจะแสดงคำตอบบนเส้นจำนวน เริ่มจากวงกลมที่เลขสามเลยค่ะ ซึ่งเป็นวงกลมโปร่งไม่ต้องระบายทึบ เพราะตอนเพราะณตอนนี้นะคะคำตอบของเราคือจำนวนจริงทุกจำนวนที่มากกว่าสาม ไม่มีคำว่าหรือเท่ากับ ดังนั้นในคำตอบไม่รวมเลขสาม หลังจากนั้นดูต่อว่าจำนวนจริงที่มากกว่าสาม นักเรียนก็ต้องชี้เส้นทึบลากไปทางขวาของฝั่งที่มากกว่าสาม ก็คือทางขวาของเลขสามนั่นเอง แล้วลากไปให้สุดเส้นนะคะ แล้วก็ใส่หัวลูกศร นักเรียนจะพบว่าตอนนี้คำตอบที่อยู่ในกราฟนี่ก็คือ จำนวนจริงทุกจำนวนที่มากกว่าสามทั้งหมด วงกลมโปร่งที่สามนะคะ ย้ำอีกครั้งหนึ่งว่าวงกลมโปร่งที่สาม แล้วชี้เส้นทึบไปทางขวาซึ่งหมายถึงมากกว่า สาม และนี่คือกราฟแสดงคำตอบของข้อนี้นะคะ ในหนึ่งข้อนักเรียนจะพบว่ามีการย้ายตัวเลขเพื่อที่จะได้คำตอบถึงสองครั้ง ครั้งที่หนึ่งย้ายตัวเลขแล้วเครื่องหมายคงเดิม ครั้งที่สองเครื่องหมายก็ยังคงเดิมค่ะ ต่อไปมาดูโจทย์ถัดไปค่ะ ข้อที่เก้าให้แก้สมการอสมการแปดลบสอง เอ็กซ์ น้อยกว่ายี่สิบและเขียนกราฟแสดงคำตอบ เริ่มนะคะ เริ่มต้นทำจากโจทย์ค่ะ แปดลบสอง เอ็กซ์ น้อยกว่าหรือเท่ากับยี่สิบ เรามาวิเคราะห์กันก่อนว่าเราต้องทำอะไร แน่นอนว่าเราต้องหาค่า x ดังนั้นนักเรียนต้องย้ายแปดกับลบสองค่ะ โอเคไหมคะ ดังนั้นข้อนี้นักเรียนต้องย้ายถึงสองครั้งนะคะ แล้วจะได้คำตอบ ครั้งแรกย้ายแปดก่อนลูก ย้ายตัวเลขที่ไกล x ก่อน ทีนี้หลายคนยังเข้าใจผิดว่าแปดจะจะลบอยู่กับ x เพราะเห็นเครื่องหมายลบอยู่ตรงกลาง ลบตรงนี้เป็นลบของเลขสอง เดิมแปดตัวนี้เป็นจำนวนบวก เพราะฉะนั้นย้ายเลขแปดจะกลายเป็นลบ ทางขวาจะเป็นยี่สิบลบแปด ทางซ้ายจะเหลือลบ สอง เอ็กซ์ สังเกตไหมคะว่าเครื่องหมายลบนั้นคือของเลขสองนะคะ เป็นลบ สอง เอ็กซ์ ทีนี้การย้ายเลขแปดเนี่ยเป็นการย้ายไปบวกหรือลบอย่างใดอย่างหนึ่ง ย้อนไปดูข้อความเครื่องหมายจะคงเดิมนะคะ แปลว่าจะได้เป็นลบ สอง x น้อยกว่าหรือเท่ากับ ยี่สิบ ลบ แปด เป็น สิบสอง ย้ายครั้งที่หนึ่งเป็นการย้ายไปลบเครื่องหมายคงเดิม ต่อไปย้ายครั้งที่สองคือย้ายลบสองซึ่งคูณอยู่กับ x ย้ายไปจะต้องไปหารนะคะ อันนี้ต้องดูให้เป็นนะ ลบสองย้ายลบสองเนี่ยเดิมคูณอยู่กับ x จะย้ายเป็นตรงข้ามคือแล้วคือต้องย้ายไปหาร จะกลายเป็น สิบสอง หารด้วยลบสองทันทีนะคะ ทางซ้ายจะเหลือ x อ่ะต่อไปเรามาดูว่าเครื่องหมายคงเดิมหรือเครื่องหมายจะเปลี่ยนเป็นตรงข้าม เนื่องจากตอนนี้เราย้ายเลขสองซึ่งเป็นจำนวนจำนวนลบไปหาร เปิดไปดูข้อความค่ะ ในกรณีที่ย้ายไปหารแล้วจำนวนนั้นเป็นจำนวนลบเครื่องหมายจะกลับเป็นตรงข้ามจากน้อยกว่าหรือเท่ากับในบรรทัดล่าสุด กลับเป็นมากกว่าหรือเท่ากับทันทีนะคะ ดังนั้นการย้ายในครั้งที่สองของข้อนี้เครื่องหมายกลับด้าน จะได้เป็น x มากกว่าหรือเท่ากับ สิบสอง หารลบสองได้ลบหก คำตอบข้อนี้คือ x มากกว่าหรือเท่ากับลบหกนั่นเอง ถ้าตอบในรูปข้อความนะคะ จะได้คำตอบว่าจำนวนจริง ทุกจำนวน ที่ตามด้วยสัญลักษณ์ที่เห็นเลยนะคะ มากกว่าหรือเท่ากับลบหกนั่นเองค่ะ โอเคไหม และเราจะได้กราฟนะคะ ดังนี้ค่ะ ไม่ว่าจะตอบในรูปประโยคสัญลักษณ์หรือประโยคข้อความหรือจะตอบในรูปกราฟทั้งสามอย่างจะสอดคล้องกันไปหมดเลย กราฟก็ขีดเส้นขึ้นมาเป็นเส้นจำนวนใส่ลูกศรแล้วแบ่งเป็นหลายๆช่องค่ะ ขอให้เท่ากันนิดนึงนะคะ ต่อไปให้เขียนตัวเลขลงไปที่ขีดเหล่านั้นค่ะอ่ะครูจะเริ่มเขียนเป็นศูนย์ตรงนี้ แล้วทางขวาเขียนหก สิบหก ขอโทษ สิบสอง สิบแปด แปลว่าหนึ่งช่องจะเพิ่มทีละหก หก หก ดังนั้นทางซ้ายจะเป็นจำนวนที่ตรงข้ามกับทางขวาคือลบหกแล้วก็ลบสิบสอง เขียนพอประมาณนะคะ ต่อไปคำตอบคือจำนวนจริงทุกจำนวนที่มากกว่าหรือเท่ากับหก ย้ำนะคะ ดังนั้นให้ไปวงกลมที่หกพร้อมทั้งระบายทึบค่ะ เนื่องจากในประโยคคำตอบมีคำว่ามากกว่าหรือเท่ากับ คำว่าเท่ากับเป็นการบ่งบอกว่าจุดที่เราวงกลมจะต้องเป็นจุดทึบนะคะ เสร็จแล้วชี้คำตอบไปฝั่งที่มากค่ะ มากเท่ากับขวาน้อยเท่ากับซ้ายนะคะจำไว้เลย ดังนั้นชี้เส้นทึบไปให้สุดเส้นทางขวาของเส้นจำนวน รูปที่เห็นอยู่คือคำตอบของข้อนี้ค่ะจำนวนจริงทุกจำนวนที่มากกว่าหรือเท่ากับลบหกนั่นเอง ดังนั้นในโจทย์แต่ละข้อ เราจะคงเครื่องหมายไว้หรือเราจะต้องกลับเครื่องหมายให้ทุกคนตั้งสติแล้วคิดดีๆนะคะ ก่อนที่จะทำผ่านไปแล้วสองข้อในคลิปนี้เรามาดูข้อที่สามกันดีกว่า ตัวอย่างที่สิบค่ะ แก้อสมการสามคูณ x ส่วนสี่น้อยกว่าหก อ่ะ เริ่มทำดังนี้นะคะ วิธีทำจาก โจทย์คือสามคูณ x ส่วนสี่น้อยกว่าหกค่ะ นักเรียนจะพบว่าตอนนี้มีสามคูณ x หนึ่งตัว และก็มีสี่หารอยู่อีกหนึ่งตัว ดังนั้นให้ย้ายสองครั้งถึงจะได้คำตอบ จริงๆย้ายทีเดียวพร้อมๆกันทั้งสองเลขก็ได้นะคะ แต่ครูขออนุญาตทำทีละตัวให้นักเรียน ค่อยๆคิดตามนะคะ ค่อยๆคิดตาม จะได้ค่ะ อ่ะ ทุกคนดูตามสามคูณ x หารด้วยสี่ แล้วน้อยกว่าหก นักเรียนจะย้ายสามก่อนก็ได้ สามคูณอยู่กับ x ย้ายไปก็จะเป็นหาร หรือถ้าย้ายสี่ก่อน ตอนนี้สี่หาร x อยู่เห็นไหมคะ ย้ายไปจะกลายเป็นคูณ อ่ะ ครูขออนุญาตหารสี่ก่อน เพราะฉะนั้นสี่ย้ายจากซ้ายไปขวาจากหารกลายเป็นคูณทันที แล้วไปเปิดข้อความดู บรรทัดที่สองนักเรียนจะได้เป็นหกคูณสี่นะคะ แล้วทางซ้ายจะเหลือ สามเอ็กซ์ แล้วย้อนไปเปิดข้อความที่ครูสรุปไว้ซิว่าการย้ายจำนวนบวกไปคูณต้องกลับเครื่องหมายไหม นักเรียนจะพบว่าไม่ต้องกลับเครื่องหมาย ให้เขียนน้อยกว่าเหมือนเดิม จึงได้เป็น สามเอ็กซ์ น้อยกว่าหกคูณสี่ หกคูณสี่เป็น ยี่สิบสี่ นะคะ จึงได้เป็น สามเอ็กซ์ น้อยกว่า ยี่สิบสี่ นี่คือ ย้ายครั้งที่หนึ่ง ต่อไปย้ายครั้งที่สองคือย้ายสาม จากคูณไปหารเป็น ยี่สิบสี่ หารสาม เออขอโทษค่ะ เขียนผิด จากคูณไปหารนะคะ กลายเป็น ยี่สิบสี่ หารสาม ลูก ทางซ้ายจะเหลือแต่ตัวแปร x แล้วกลับไปเปิดข้อความค่ะ จำไม่ได้ก็กลับไปเปิด การย้ายจำนวนบวกไปหารเครื่องหมายจะคงเดิมเช่นเดิมค่ะ เพราะฉะนั้นข้อนี้จึงตอบว่า x น้อยกว่า ยี่สิบสี่ หารกับสาม มีค่าเป็นแปด คำตอบคือ x น้อยกว่าแปด เห็นไหมคะ ข้อนี้ย้ายตัวเลขสองครั้ง คงเครื่องหมายคงคงเดิมทั้งสองครั้งเลยนะคะ เพราะฉะนั้นข้อนี้ตอบว่า จำนวนจริงทุกจำนวน ที่น้อยกว่าแปดค่ะ อ่า เขียนข้อความเสร็จแล้ว เขียนประโยคสัญลักษณ์เสร็จแล้ว เขียนข้อความเสร็จแล้ว เรามาดูต่อที่ว่ากราฟจะเป็นอย่างไรนะคะ จะได้กราฟดังนี้ค่ะ วาดกราฟเสร็จแล้วก็แบ่งกราฟแบ่งเส้นเป็นช่องหลายๆช่องที่เท่าๆกัน เขียนตัวเลขลงไปนะคะ อาครูขอเขียนเป็นเลขศูนย์แล้วก็เพิ่มขึ้นช่องละสี่แล้วกันนะคะถัดจากสี่ก็ต้องเป็นแปดและถัดจากแปดต้องเป็นสิบสอง แปลว่าทางซ้ายของศูนย์จะต้องเป็นเลขตรงข้ามกับทางขวาคือลบสี่แล้วก็ลบแปด จำนวนจริงทุกจำนวนที่น้อยกว่าแปดแปลว่านักเรียนต้องไปวงกลมที่แปดโดยไม่ต้องระบายทึบ ดังนั้นแปลว่าเป็นจุดโปร่งนะคะ คำว่าน้อยกว่าเฉยๆไม่มีคำว่าหรือเท่ากับ แปลว่าวงกลมโปร่งแล้วชี้ไปฝั่งน้อย ท่องให้ขึ้นใจเลยค่ะน้อยเท่ากับ น้อยกว่าเท่ากับทางซ้ายมากกว่าเท่ากับทางขวาจึงขีดเส้นทึบชี้ไปทางซ้ายให้สุดเส้นทั้งหมดเลยนะคะข้อนี้จึงตอบว่าจำนวนจริงทุกจำนวนที่น้อยกว่าแปดตามรูปที่เห็น ไม่ได้ยากเกินไปนะคะแต่ต้องตั้งสติหน่อยเวลาทำมาดูตัวอย่างซับซ้อนขึ้นสักนิดหนึ่งค่ะที่ตัวอย่างที่สิบสอง ให้แก้อสมการนี้ค่ะ เอามาดูกันดีกว่าว่าโจทย์มีอะไรบ้างต้องย้ายกี่ครั้งถึงจะได้คำตอบ โจทย์คือ สิบสองนะคะตามด้วยลบ สี่เอ็กซ์ ตามด้วยหารห้าแบบนี้ และตามด้วยเครื่องหมายน้อยกว่าหรือเท่ากับแปดโอ้โห แน่นอนว่าเราต้องหาค่า x ตอนนี้มีสิบสองมีสี่และมีห้าอยู่ฝั่งเดียวกับ x สามตัวดังนั้นนักเรียนต้องย้ายทั้งหมดสามครั้งค่ะ ทีละหนึ่งตัวเลขแล้วจะได้คำตอบ ทันนะคะเพราะฉะนั้นในบรรทัดที่สองเลือกเอาว่านักเรียนจะย้ายสิบสองหรือลบสี่หรือห้าครูขอแนะนำให้ย้ายตัวเลขที่ไกล x ที่สุดก่อนคือเลขห้านะคะ เพราะตอนนี้ห้าหารตัว x อยู่เห็นใช่ไหมคะ เขียนอย่างนี้หมายถึงห้าหาร x ดังนั้นย้ายห้าไปคูณกับแปดค่ะเป็นแปดคูณห้า ทางซ้ายจะเหลือเพียงสิบสองลบ สี่เอ็กซ์ ไม่มีหารห้า ต่อไปย้อนไปดูข้อความย้ายจำนวนบวกไปคูณเครื่องหมายจะคงเดิมนะคะ จึงได้เป็นสิบสองลบ สี่เอ็กซ์ น้อยกว่าหรือเท่ากับสี่สิบค่ะ ย้ายครั้งที่สองย้ายสิบสองค่ะให้ย้ายเลขที่อยู่ไกลตัวแปรก่อนนะคะ อ่ะโจทย์ข้อนี้ระวังให้ดีสิบสองไม่ได้ลบอยู่กับ x นะคะสิบสองเป็นจำนวนบวกเห็นไหมเพราะฉะนั้นย้ายไปจะเป็นจำนวนลบค่ะจึงได้เป็นสี่สิบลบกับสิบสอง แล้วทางซ้ายจะเหลือลบ สี่เอ็กซ์ ย้ำอีกครั้งว่าเครื่องหมายลบอันนี้เป็นลบของเลขสี่ไม่ใช่สิบสอง การย้ายในครั้งที่สองคือย้ายจำนวนไปลบดังนั้นเครื่องหมายคงเดิมนะคะ จึงได้เป็นลบ สี่ x น้อยกว่าหรือเท่ากับ สี่สิบ ลบ สิบสอง เป็น ยี่สิบแปด ใช่ไหมคะ ยี่สิบแปด ยังไม่จบค่ะ ยังไม่จบ ขอเขียนเพิ่มที่ฝั่งขวาตรงนี้ค่ะ ครั้งสุดท้ายเลย นักเรียนจะต้องย้ายลบสี่ไปทางขวา หลายคนเข้าใจผิดเห็นลบสี่อยู่ทางซ้ายย้ายไปย้ายไปทางขวาเป็นบวกสี่อันนั้นผิดมหันต์เลยลูก ลบสี่คูณอยู่กับตัวแปร x จึงต้องย้ายไปหารนะคะ อันนี้ต้องดูกันอย่างนี้นะคะ จึงจะได้เป็น ยี่สิบแปด หารด้วยลบสี่นะคะ แล้วทางซ้ายจะเหลือ x ทีนี้เราพิจารณาดีๆว่าเครื่องหมายคงเดิมหรือเปลี่ยน เปิดไปดูค่ะ ถ้าย้ายจำนวนลบไปหารเครื่องหมายจะเปลี่ยนเป็นตรงข้าม เดิมเขียนน้อยกว่าเท่ากับ ดังนั้นบรรทัดถัดไปเปลี่ยนใหม่เป็นมากกว่าเท่ากับทันที เพราะย้ายจำนวนลบไปหาร คำตอบสุดท้ายข้อนี้จึงตอบว่า x มากกว่าหรือเท่ากับ ยี่สิบแปด หารลบสี่ได้ลบเจ็ดค่ะ เป็นข้อที่ซับซ้อนที่สุดในคลิปนี้แล้วค่ะ ต้องย้ายถึงสามครั้งถึงจะได้คำตอบนะคะ เพราะฉะนั้นข้อนี้ตอบว่า x มากกว่าหรือเท่ากับลบเจ็ด ตอบในรูปข้อความจะตอบว่าจำนวนจริงทุกจำนวน จำนวนจริงทุกจำนวนที่ มากกว่า หรือ เท่ากับ ลบเจ็ดค่ะ ทันไหมคะ บรรทัดนี้คือคำตอบในรูปประโยคสัญลักษณ์ ถัดมาคือคำตอบในรูปข้อความ และถัดมาทางซ้ายค่ะ ทางซ้าย เราจะได้กราฟดังนี้นะคะ เราจะได้กราฟ ดังนี้ ทุกคนดู เราก็ลากเส้นสิใช่ไหม แล้วแบ่งเส้นเป็นช่องที่เท่าๆกันนะคะ ปื๊ดปื๊ดแบบนี้ หลังจากนั้นใส่ตัวเลขลงไป ตัวเลขที่ต้องใส่อย่างน้อยๆต้องมีลบเจ็ดค่ะ เอายังไงดี เขียนเลขศูนย์ตรงกลาง ลบเจ็ดทางซ้ายเลย แล้วก็ลบสิบสี่แปลว่าอย่างนี้ครูใส่ช่องละเจ็ด เจ็ด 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 ดังนั้นทางขวาก็ต้องเป็นเจ็ดเหมือนกัน แล้วก็สิบสี่ แล้วก็ยี่สิบแปดค่ะ โอเคไหมอ่ะจำนวนจริงทุกจำนวนที่มีค่ามากกว่าหรือเท่ากับลบเจ็ดคำตอบหมายถึงวงกลมที่ลบเจ็ดแล้วระบายทึบ แล้วชี้ไปฝั่งมาก แล้วชี้ไปฝั่งมากนะคะ คือทางขวา ชี้ไปให้สุดเส้นเลย รูปที่เห็นอยู่คือจำนวนจริงทุกจำนวนที่มากกว่าหรือเท่ากับลบเจ็ด โอเคไหมคะ สำหรับคลิปนี้ทั้งหมด สี่ ตัวอย่างนะคะ ทบทวนกันอีกนิดนึง ตัวอย่างที่ แปดนะคะ จะต้องย้ายถึงสองครั้งถึงจะได้คำตอบ โดยไม่มีการกลับเครื่องหมายเลยนะคะ ตัวอย่างที่เก้า ย้ายสองครั้ง ครั้งที่หนึ่งไม่ต้องกลับเครื่องหมาย ครั้งที่สองกลับเครื่องหมาย ตัวอย่างที่สิบ ย้ายสองครั้งไม่ต้องกลับเครื่องหมายเลยนะคะ และตัวอย่างสุดท้าย ย้ายตัวเลขถึงสามครั้ง สองครั้งแรกไม่ต้องกลับเครื่องหมาย แต่ครั้งสุดท้ายกลับเครื่องหมายเป็นตรงข้าม อยากให้นักเรียนทุกคนจำข้อความที่ครูพิมพ์สรุปไว้ในสไลด์ที่แล้วมาให้ดีว่า เมื่อไหร่ที่ย้ายแล้วเครื่องหมายคงเดิม เมื่อไหร่ที่ย้ายแล้วเครื่องหมายอสมการเปลี่ยนเป็นตรงข้ามนะคะ คลิปนี้สี่ข้อให้ทุกคนไปจดลงในสมุดแล้วรอส่งในคลาสรูมด้วยนะคะ สิ่งที่จดลงสมุดสำหรับวันนี้ในคลิปนี้ก็จะจบเพียงแค่สี่ข้อนะคะขอให้ทุกคนไปหาโจทย์ฝึกทำด้วยตัวเองด้วยนะคะ ในตอนเวลาว่างโชคดีจ้า สวัสดีค่ะ